คุณผู้ชมครับจนถึงณขณะนี้หลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ทำการชี้มูลความผิดคุณปารีณาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐว่าทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีการครอบครองพื้นที่ดินของรัฐจำนวนกว่าเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์โดยใช้คำว่ายึดครอบครองและใช้ประโยชน์ก่อนที่จะส่งเรื่องนะครับให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยทำการตัดสินว่ามีความผิดจริงหรือไม่ เชื่อไหมครับว่าจนถึงณขณะนี้สสที่ทุกครั้งเวลามีเรื่องราวเกี่ยวกับเธอนั้นจะออกมาให้สัมภาษณ์ตอบโต้ด้วยความมั่นใจ อย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนทุกเรื่องนะครับแต่ทว่าเรื่องนี้กลับเป็นที่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าคุณปารีณานั้นเลือกที่จะเงียบมาได้ สองสาม วันแล้วนะครับวันนี้เขาร่วมการประชุมสภาคุณปารีณาก็ย้ำกับสื่อมวลชนอีกครั้งว่าไม่ให้สัมภาษณ์ โดยบอกว่าขอปรึกษากับทนายเสียก่อนในขณะเดียวกันในโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก พูดถึงขนาดที่ว่าขอความ เมตตานะใช้คำว่ากราบขอความเมตตาจากศาลโดยบอกว่าก่อนที่เธอจะมาเป็นสสเธอเป็นเกษตรกรเลี้ยงไก่ มาก่อน และครอบครองที่ดินโดยไม่รู้ว่าเป็นที่ดินของรัฐก็คือขาดเจตนาจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับถึงขนาดกราบขอความเมตตานะครับ น้อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นท่าทีที่ ค่อนข้างอ่อนน้อมออกมาจากคุณเอ๋ปารีณาทุกครั้งจะเปิดฉากรุก มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีความกล้าหาญในการปะชาดะทุกเรื่องแต่กับเรื่องนี้ไม่ใช่และที่น่าสนใจเพิ่มเติมแม้กระทั่งทนายความที่ดูแลคุณปารีณามาโดยตลอดนั่นก็คือคุณทศพลเพ็งส้มก็มายอมรับกับนักข่าวนะครับว่า เรื่องนี้เป็นใครก็กังวลสสทุกคนกังวลหมดนะ เพราะโทษมันแรง ทนายทศพลบอกว่าถ้าศาลรับไว้พิจารณาเนี่ย ก็จะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ยกเว้นการจะสั่งไปเป็นอย่างอื่น และที่สำคัญถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ก็จะต้องเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต อันนี้คือการตีความกฎหมายของทนายทศพลนะครับ ซึ่งเป็นทนายที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยส่งมาดูแลคุณปารีณาโดยเฉพาะ ยังยอมรับเลยนะครับว่าเป็นกังวล และบอกว่าอาจจะต้อง เลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตหากศาลตัดสินว่า มีความผิดเพราะฉะนั้นแล้วจากภาพรวมจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับที่จะทำให้คุณเอ๋ปารีณานั้นเงียบไปเลย และก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ เลยแม้แต่น้อยบอกว่าจะไปปรึกษาทนายความเสียก่อนแต่พอนักข่าวไปสอบถามทนายความคุณทศพลก็อย่างที่ผมนำเรียนให้ได้รับทราบว่าขนาดสสทนายความเองก็ยังมีความเป็นกังวลนะครับ